เรียกได้ว่างานนี้นะคะโอ้โหทำเอาโซเชียลถึงกับเดือดเลยทีเดียวค่ะเมื่อทางด้านของป้าแจ๋วนะคะซึ่งก็เป็นพี่สาวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังค่ะคุณผู้ชมได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะว่าไผเป็นลูกเป็นหลานเป็นผัวเนี่ยช่วยเตือนยายอันนี้เนี่ยเด้อเม้นคอยทุกโพสต์คอยอดมาโดนแล้วนะคะว่าจะบอกว่าละมาสาบแช่งครอบครัวคอยลูกคอยระวังกรรมจะไปตกอยู่น้ำครอบครัวเจ้าเด้ทั้งที่บ่รู้จักกันอย่าหาว่าคอยบ่เตือนเด้อคำขอโทษทางนี้บ่รับรับอย่างเดียวนะคะพร้อมกับมีอีโมจิค่ะเป็นรูปเงินนะคะแล้วก็มีคำว่าเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะทางด้านของป้าแจ๋วเองค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ของชาวเน็ตท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะในเชิงที่ทำให้เสียหายกันเลยทีเดียวค่ะโดยงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของป้าแจ๋วนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าจิตใจคุณทำด้วยอะไรครอบครัวเราเนี่ยไปทำอะไรให้คุณนะคะซึ่งงานนี้คุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะรวมถึงชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวค่ะเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแพรวพราวแสงทองกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะบางก็บอกว่าจิตใจทำด้วยอะไรทำไมเขาใจร้ายจังเลยกับเด็กกับคนท้องก็ไม่เว้นทำไมต้องตามแช่งตามด่าไม่จบไม่สิ้นแรงขึ้นทุกวันนะคะน้องแพรวป้าแจ๋วไม่ควรใจดีกับคนแบบนี้นะคะต้องแจ้งความดำเนินคดีได้แล้วคนนี้เนี่ยเห็นตามด่าครอบครัวน้องแพรวมานานมากนะคะบางก็บอกค่ะว่าบาปกรรมจริงๆนะมาว่าให้คนท้องนะคะบางก็บอกว่าก็เกินไปบางก็บอกค่ะว่าคนที่ด่าว่าคนอื่นเนี่ยเขาจิตใจทำด้วยอะไรไม่เข้าใจคนประเภทนี้พี่ก็ไม่ใช่ญาติก็ไม่ใช่พวกเขาทำอะไรให้พวกคุณนะคะถึงได้ไปด่าไปว่าเขาไม่รู้จักจบจักสิ้นไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าอย่ายอมค่ะจัดการเลยคนแบบนี้ต้องเจอกับตัวเองรอเวรกรรมทำงานและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของสาวแพรวพราวแสงทองกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะถึงเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการแชร์โพสต์ของป้าแจ๋วนั่นเองที่ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะถึงชาวเน็ตท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่ได้มีการตามคอมเมนต์โพสต์ของป้าแจ๋วนะคะด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพโดยชาวเน็ตบางคนค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่างานนี้เนี่ยไม่ชอบเขาก็แค่เลื่อนผ่านเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมและนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่างานนี้เนี่ยทำเอาโซเชียลถึงกับเดือดกันเลยทีเดียวแล้วค่ะและงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ